สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเขาสิพามาเบิ่งอันนี้ค่ะ ตอนแรกเขาว่าสิมาเก็บลูกพรุนนะคะ เบิ่งเขาสิอันให้เบิ่งอันนี้ค่ะ เจอโดยบังเอิญมากค่ะอยู่สวนนะคะ เบิ่งค่ะเห็ดอันนี้ไหมค่ะ ที่เขาเคยเก็บทุกปีอะค่ะ มันเพิ่งเกิดมั้งค่ะเนี่ย งามงามค่ะ ยังงามเลยอะตอนแรกเขา นึกว่ามันมีแค่อันเดียวเขาเบิ่งอันนี้ค่ะ นึกว่ากลุ่มเดียวนี่กลุ่มหนึ่ง ทุกปีเขาเก็บบ่ทันนะคะ มันเฒ่าเขาก็เลย เนี่ยค่ะ มันเกิด เห็นพี่บางคนเขาเจ้าบอกว่าประเทศเขาเจ้าก็มีบ่ฮู้ว่ามันกินได้กินได้นะคะ เพราะว่าเขาเคยกินแล้วเห็ดอันเนี้ย เนี่ยค่ะ กลุ่มหนึ่งกลุ่มที่3เนาะ มี2ดอกใหญ่มากเลยค่ะ ดูเบื้องอัน นิ้วเขา ซ้ำ ถ้ามันบานมันสิแบบ เหมือนจานเลยอะค่ะ แล้วแต่ว่ามันถึก แล้วแต่ว่าน้ำมันหลายบ่เนาะฝนตกมันชุ่มชื้นดีบ่ดินนะคะ ถ้า ฝนตกชุ่มชื้นดีแบบ มันก็สิดอกใหญ่อะนะคะ อันนี้กลุ่มที่3อะเนาะมาเบิ่งกลุ่มที่4ค่ะ ว่าสิมาเก็บลูกพรุนไปให้อัน พ่อปู่เพิ่นเอาไปเฮ็ดเหล้านะคะ เบิ่งค่ะ กลุ่มที่4นะคะ เฮ้ยพอดีเลยค่ะ เพราะว่าเขาบ่ชอบกินดอก ที่มันบานๆนะแม่คะชอบกินดอกมันอ่อนๆไหมคะ ไปแกงนะคะโอ้ยยังแซ่บ กลุ่มที่4นะคะมาเบิ่งกลุ่มที่5นี่ค่ะ อีกหม่องหนึ่ง ตรงนี้มันมีอันเขาบ่ได้ตัดหญ้าไหมคะมันก็เลยชุ่มนะคะดินมันชุ่มมันก็เลยอันนั้นเกิด นี่ค่ะบานเร็วมากเลยค่ะแป๊บเดียว ถ้าสมมติว่ามื้อนี้บ่ตัดมื้ออื่นมานี่น่าจะบาน คือแล้วโอ้ยฝนตกอีพ่ออีแม่ นี่ค่ะ อีกกลุ่มหนึ่ง กำลังขึ้นเห็นบ่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ ยังงามเลยค่ะ เอ้าฝนคือตกแห้งทบัดนี่ ใต้ต้นอันนะคะ ใต้ต้นพรุนเนาะค่ะ ถ้าเฮาบ่เก็บมันสิดอกใหญ่ขึ้นบ่ฮื้อค่ะมื้ออื่น เนี่ยค่ะ กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สอง กลุ่มที่สาม กลุ่มที่สี่ กลุ่มที่ห้า กลุ่มที่หก หกกลุ่มค่ะ โอ้ย ไปแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวตอนเก็บจะเอามาให้เบิ่ง ฝนตกหนักมากเลยอะ